อสมการข้อที่ 4 นะครับ ข้อนี้เนี่ยจะเป็นโจทย์ที่ส่วนมันเป็นพหุนามนะน้องเห็นไหมส่วนมันจะเป็นพหุนามทีนี้สิ่งที่จะต้องทำคืออะไรนะครับ อย่างที่ครูก๊อบบอกไปว่าเราจะต้องทำข้างขวาให้เป็นศูนย์ก่อนนะครูก๊อบเขียนวิธีทำนะครับ สิ่งแรกเลยที่จะต้องทำก็คือดึงเลข1ข้างขวาให้ข้ามมาก่อนทำให้มันเป็นศูนย์ไปก่อนข้างหนึ่งนะครับ ดังนั้นจากโจทย์เนี่ยนะครับก็คือ5ลบ x แล้วก็ส่วนด้วย x กำลัง2ลบ 3x บวก2เนี่ยน้องๆต้องย้ายเลข1มาเป็นลบ1นะครับที่เหลือข้างนี้มันจะเป็น0โอเคไหมฮะมันจะอยู่ในรูปเศษส่วนเหมือนข้อที่แล้วนั่นแหละแต่ว่าทีนี้เนี่ยส่วนมันยุ่งกว่าเดิมส่วนมันเป็นพหุนามดีกรี2โอเคนะครับใครที่เพิ่งมาดูวิดีโอนี้นะครับ ก็ต้องสวัสดีน้องๆนักเรียนทุกคนนะฮะนี่คือครูก๊อบคณิตออนไลน์กำลังทำเรื่องของอสมการในเรื่องจำนวนจริงม.4 นะค่อยๆดูไปใครยังไม่ดูข้อที่1ไปย้อนดูได้นะครับ ทีนี้ ขั้นที่2ต่อมานะครับน้องๆจะต้องทำส่วนให้เท่ากันใช่ไหมอย่างที่ครูก๊อบบอกแล้วว่าเราไม่นิยมเอาส่วนย้ายข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับแต่เราจะใช้วิธีการทำส่วนให้เท่ากันโดยการที่หาคอรนอนะครับ ตัวเลข1เนี่ยนะฮะเราจะต้องทำให้ส่วนมันมีค่าเท่ากับตัวหน้าก็คือให้เป็น x กำลัง2ลบ 3x บวก2ให้ได้ เดิมทีเนี่ยมันเป็นเลข1ทำยังไงให้ส่วนเป็นเท่านี้ก็คือเอาตัวเดียวกันเนี่ยคูณทั้งเศษและส่วนใช่ปะ มันก็จะออกมาเป็นหน้าตาแบบนี้ทันไหมครับ นะฮะก็คือยังอยู่ในเขาเรียกอะไรอ่ะอยู่ในแพทเทิร์นเดิมๆก็คือบวกลบเศษส่วนเราต้องทำส่วนให้เท่ากันนะดังนั้นส่วนเนี่ยเราสามารถเขียนร่วมได้แล้ว ใช่ป่ะเราสามารถเขียนส่วนเป็นอันเดียวก็คือ x กำลัง2ลบ 3x บวก2ถูกไหมฮะในขณะที่เศษเนี่ยมันก็จะมีการบวกมีการลบกันแบบนี้เนาะก็คือ x กำลัง2ลบ 3x บวก2นะครับแล้วก็สำหรับมือใหม่เนี่ยระวังอะไร เวลาเอาเครื่องหมายลบมาแปะข้างหน้าตรงนี้ใส่วงเล็บไว้ก่อนนะใส่วงเล็บไว้ก่อนเพื่อความปลอดภัยนะครับเห็นตรงนี้ไหมเห็นตรงนี้ไหมเนี่ยหลายคนเนี่ยประมาทนะครับไม่ยอมใส่วงเล็บมันจะผิดได้เพราะฉะนั้นใส่วงเล็บไว้ก่อน แล้วค่อยๆทำทีละขั้นนะครับนั่นก็คือพอเราเปิดวงเล็บนะครับก็จะเป็นลบ x กำลัง2ตรงไหนที่เคยเป็นลบก็จะกลายเป็นบวกใช่ไหมเพราะเปิดวงเล็บเข้ามานะครับบวก2ก็จะเป็นลบ2ทันไหมครับ ก็คือทำเหมือนกับแก้สมการปกติเนาะแต่อันนี้มันเป็นอสมการ ทีนี้ข้อนี้นะฮะมาถึงบรรทัดนี้เนี่ยจุดนี้คือจุดสำคัญของข้อนี้เลยก็คือส่วนเนี่ยมันเป็นพหุนามนะครับดีกรี2น้องๆจะต้องทำการแยกตัวประกอบออกมาให้ได้ นะอย่างที่บอกไปตอนแรกๆเลยนะฮะก็คือเราจะต้องแยกตัวประกอบจนกว่ามันจะเป็นดีกรี1ให้ได้นะครับไม่งั้นจบไม่สวยนะครับไม่งั้นลำบากเพราะฉะนั้นข้อนี้เนี่ยครูก๊อบก็จะแยกตัวล่างนะฮะส่วนเนี่ยจะแยกเป็น2วงเล็บดูซิ ได้อะไรก็แยกเป็น x กับ x ใช่ไหมครับแล้วก็1กับ2ถูกไหมฮะเป็นลบ1กับลบ2เนาะ พอเราแยกตัวนี้ออกมาได้ปั๊บมีจุดที่น้องๆจะต้องทำอยู่อย่างหนึ่ง นะฮะตรงนี้นะฟังดีๆนะครับโดยปกติในคณิตศาสตร์เนี่ยเราบอกว่าตัวหาร หรือส่วน ห้ามเป็นศูนย์จำได้ไหม ตัวหารหรือส่วน ห้ามเป็นศูนย์ นั่นก็แปลว่าไอ้เจ้าก้อนนี้ทั้งก้อนเนี่ยนะครับน้องๆนะ ขอใช้สีนิดนึงนะครับข้างล่างเนี่ยทั้งก้อนเนี้ยอย่าให้มันเป็นศูนย์คือมันเป็นศูนย์แล้วเราจะไม่ตอบ ตัวอะไรที่ทำให้ส่วนเป็นศูนย์เราจะไม่เอาตัวนั้นมาตอบ โอเคไหม น้องๆเพ่งดีๆนะครับเพ่งดีๆดูซิว่าตัว x เป็นอะไรที่ทำให้ ตัวหารเป็นศูนย์นั่นก็คืออันแรกเลยคือ x ต้องไม่ใช่1ถูกไหม เพราะถ้า x เป็น1วงเล็บแรกจะเป็น0อีกอันหนึ่ง x ต้องไม่ใช่2ใช่ไหม ถ้า x เป็น2ก็จะทำให้ตัวหารเป็น0เข้าใจไหมครับนี่คือสิ่งสำคัญหัวใจของอสมการเศษส่วนนะครับคือตัวหารต้องไม่เป็น0เข้าใจนะ เพราะฉะนั้นถ้าน้องๆหาคำตอบออกมาแล้วมันมีเลข1กับเลข2ปนอยู่ในคำตอบอย่าเอามาตอบตัดทิ้งไปเลยถือว่าไม่ใช่นะครับที่เหลือตอบได้ โอเคทีนี้เราก็มาจัดการตัวบนนะฮะให้เรียบร้อยนิดหนึ่งโดยเรียงดีกรีด้วยดีกรีสูงสุดคือลบ x กำลัง2นะฮะครูก๊อบเอามาไว้ข้างหน้า ลบ 1x บวกกับ 3x ก็เหลือบวก 2x นะครับแล้วก็5ไปลบกับ2ก็เหลือบวก3ในขณะที่ตัวล่างเราแยกตัวประกอบเสร็จแล้วอันนี้สวยๆทิ้งไว้อย่างนี้เลย นะฮะเดี๋ยวตอนจะตอบเนี่ยเราจะมาใช้เนาะโดยที่ตัว x ของเราต้องไม่เป็น1กับ2ไอ้เจ้าเงื่อนไขท้ายบรรทัดตรงนี้น้องๆขยันลอกลงมานะตอนตอบจะได้ไม่พลาดนะครับขยันขยันลอกมาซ้ำๆอย่างนั้นแหละ ถัดมานะครับถัดมาข้างบนเนี่ยนะฮะครูก๊อบก็จะดึงเครื่องหมายลบออกมามันก็จะกลายเป็น x กำลัง2ลบ 2x แล้วก็ลบ3นะครับนี่ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่สำคัญนะสำคัญยังไงฮะน้องๆเวลาแก้อสมการเนี่ยนะเราจะต้องทำให้ข้างหน้าของ x ทุกตำแหน่งเป็นบวก จำไว้นะฮะ ข้างหน้าของ x ทุกตำแหน่งจะต้องเป็นบวก อย่างเนี้ยเครื่องหมายลบเนี่ยมันอยู่ข้างหน้า x กำลัง2ครูก๊อบลากไปทิ้งไว้ข้างหน้าก่อนนะเดี๋ยวค่อยจัดการ แต่ถ้าเราลากออกมาแล้วน้องๆสังเกตไหมว่าไอ้เจ้าพหุนามแถวบนเนี่ยมันแยก2วงเล็บได้ แยก2วงเล็บได้อีกทีหนึ่งก็แยกนะครับก็เป็น1กับ3ใช่ไหมเป็นลบ3บวก1ก็จะได้ตรงกลางเป็นลบ2นะครับ เห็นไหมครูก๊อบค่อยๆทำลงมาอันนี้อธิบายนะครับค่อนข้างละเอียดจริงๆละเอียดกว่านี้ได้ไหมได้นะครับแต่แค่นี้ก็น้องๆก็หลับไปหลายคนแล้ว <laughs> พอมาถึงตรงนี้นะครับเราจะได้พหุนามที่เป็นดีกรี1หมดเลยแต่มีเครื่องหมายลบเป็นอุปสรรคอยู่เพราะฉะนั้นน้องๆต้องจัดการนะเครื่องหมายลบที่อยู่ข้างนอกให้ดำเนินการนำเลขลบ1นะครับคูณตลอดอสมการนะครับ การคูณตลอดอสมการทำให้เราต้องกลับเครื่องหมายจากน้อยกว่าเป็นมากกว่าทันทีลบ1คูณ0ก็ได้0แล้วทางซ้ายเนี่ยนะครับเครื่องหมายลบมันก็จะหายไป เห็นไหมค่อยๆทำลงมานะครับอย่ารีบร้อนนะฮะเขียนเยอะก็ดีเวลาตรวจจะได้ให้คะแนนได้หลายจุดนะครับ สุดท้ายแล้วเราจะได้บรรทัดนี้นะครับน้องๆอันนี้เป็นบรรทัดที่จบการแก้แล้วนะฮะจบโดยการแยกทุกอย่างเป็นกำลัง1นะครับแล้วก็ไม่มีเครื่องหมายลบข้างหน้าอ่ะน้องๆสังเกตดีๆ ตำแหน่ง x ทุกตำแหน่งที่ครูก๊อบเขียนตอนนี้ข้างหน้าเป็นบวกหมดเลยเห็นไหม ตัวนี้ก็ข้างหน้าเป็นบวกนี่ก็เป็นบวกเห็นไหมไม่มีเครื่องหมายลบแปลว่าเป็นบวกตัวนี้ก็เป็นบวกตัวนี้ก็เป็นบวกแบบนี้ปลอดภัยแล้ว ปลอดภัยจากอะไร ปลอดภัยจากการที่น้องๆสามารถเขียนเส้นจำนวนได้แล้ว นะ จำวิธีเขียนเส้นจำนวนได้ไหม ให้หา x ทุกวงเล็บที่ทำให้เป็น0 x แต่ละวงเล็บที่ทำให้เป็น0มีอะไรบ้างนะครับน้องๆบางคนนี่ดูปุ๊บรู้เลยตัวนี้คือ1ใช่ไหมที่ทำให้เป็น0น่ะตัวนี้คือ2ตัวนี้คือ3ตัวนี้คือลบ1ถูกไหมฮะ อันนี้เราต้องรู้แล้วเนาะวิธีการแก้อสมการน้องต้องรู้แล้วว่าหา x ที่ทำให้วงเล็บเป็น0และเอา x พวกนี้มาทำอะไร เอา x พวกนี้มาแบ่งบนเส้นจำนวนเรียงน้อยไปมากคืออะไรลบ1ก่อนแล้วก็มา1แล้วก็มา2สุดท้ายคือ3นะครับ ความที่เราทำให้ข้างหน้า x เป็นบวก มันจะปลอดภัยตรงนี้ ปลอดภัยตรงที่เราสามารถใส่บวก ลบ บวก ลบ บวก เริ่มจากขวาสุดมาสลับมาได้ตลอดนะครับ ถ้า x มันไม่ใช่บวกนะ ถ้าหน้า x มันไม่เป็นบวกทุกตัว น้องๆเขียนอย่างนี้ไม่ได้นะครับ เสี่ยงต่อการผิดพลาด เพราะฉะนั้นพยายามดึงเครื่องหมายลบออกมา จัดการให้มันกลายเป็นบวกซะ เข้าใจนะ ตรงนี้อย่าพลาดนะ อ่ะ เรามาดู step ต่อไป ใกล้จบแล้ว ใกล้จบแล้ว เราก็แค่ดูว่าโจทย์เขาต้องการ x ที่แทนแล้วมากกว่า 0 x ที่แทนแล้วมากกว่า 0 คือโซนที่เป็นบวกใช่ไหม คือตรงนี้จากลบ1ลงไปถึงลบ infinity ตรงนี้มันแทนลงไปแล้ว x จะเป็นบวกใช่ปะนี่ตรงนี้ได้คำตอบโซนที่ 1 นะฮะ เห็นไหม ถัดมาถ้า x อยู่ในช่วง1ถึง2ตรงนี้เป็นเครื่องหมายบวกก็แสดงว่าเมื่อเราแทนลงไปในอสมการก็จะเป็นบวก แล้วก็ช่วงสุดท้ายจากเลข 3 ขึ้นไปถึงบวก infinity ตรงนี้เมื่อแทนลงไปก็จะทำให้อสมการเป็นบวกเหมือนกันนะครับ สิ่งที่โจทย์ต้องการคือให้เราหา x ที่แทนแล้วอสมการเป็นแบบนี้นะครับ ตามเงื่อนไขของโจทย์ โอเคไหมนี่ก็คือค่า x ทั้งหมด 3 ช่วง มี x อยู่หลายตัวเหลือเกินที่ใช้ได้ ก็เลยต้องตอบเป็นช่วง แต่เดี๋ยวก่อนเราต้องเช็คด้วยนะ ว่าไอ้เจ้าคำตอบของเราเนี่ยต้องไม่เอา 1 กับ 2 นะฮะ ตัว x ของเราเนี่ยต้องไม่มี 1 กับ 2 รวมอยู่ในคำตอบ ดังนั้นเรามาดูซิ นี่บังเอิญ1เนี่ยของเราเนี่ยมันเป็นช่วงเปิดคือไม่เอาอยู่แล้ว 2 เราก็เป็นช่วงเปิดก็ไม่เอาอยู่แล้ว แสดงว่าคำตอบที่เราได้มาตรงนี้ใช้ได้เลยนะครับ ใช้ได้เลยตอบได้เลย เราก็ตอบคำตอบสุดท้ายคำตอบสุดท้ายเขียนทีละช่วงครับ ช่วงที่ไม่ต่อเนื่องกันให้เราเขียนเป็น union ใช่ไหมช่วงที่ 1 คือลบ infinity ถึงลบ1เปิดนะฮะ ช่วงเปิดนะไม่เอาลบ1 union กับเปิด 1 ถึงเปิด2 union กับเปิด 3 ไปถึง infinity ปิดนะครับ จบข้อ นี่ก็คือวิธีการแก้อสมการที่ตัวหารมันเป็นพหุนาม เพราะฉะนั้นหลักการจริงๆคืออะไร น้องๆจะต้องจัดพหุนามข้างล่าง แยกตัวประกอบให้เรียบร้อยทำให้เป็นดีกรี 1 แล้วดูว่า x ห้ามเป็นใคร x ห้ามเป็นจำนวนที่ทำให้ส่วนเป็น0เสมอจำไว้นะ ไม่ว่าน้องๆจะเรียนระดับไหนก็แล้วแต่ตัวหารต้องไม่ใช่0ถ้าเป็น0แล้วมันจะคิดไม่ออกนะครับ ติดขัดอยู่อย่างนั้น โอเค นี่ก็เป็นอสมการในข้อที่ 4 นะครับ ซึ่งเป็นเศษส่วนพหุนาม โอเคไหมครับ ใครยังไม่ได้ดูข้อแรกๆไปทบทวนไปย้อนดูได้นะครับครูก๊อบเปิดรีวิวค่อยๆไล่จากบนลงล่างนะครับถ้าใครสงสัยตรงไหนก็หยุดหน้าจอแล้วก็เพ่งทำความเข้าใจซะนะฮะค่อยๆดูลงมาอย่างนี้นะ นี่นะครับกระบวนการคิดค่อยๆคิดลงมาเรื่อยๆนะครับสงสัยตรงไหนก็คอมเมนต์ถามกันเข้ามาได้โอเคไหมข้อนี้ก็คิดให้ดูเรียบร้อยนะครับมาถึงช่วงตอนท้ายขายของเหมือนเดิมนะครับน้องๆคนไหนที่ต้องการเรียนกับครูก๊อบช่องทางใดช่องทางหนึ่งนะครับไม่ว่าจะเป็นสอนสดตัวต่อตัวนะครับไปสอนที่บ้านเลยนะไปดูใบงานให้เลยนะไปสอนกันบ้านอธิบายเนื้อหาให้เข้าใจเตรียมสอบก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับหรือใครอยากจะอยู่ทางไกลอยากจะให้สอนทางออนไลน์ ZOOM ตัวต่อตัวก็ได้นะครับก็สอนแบบนี้เลยเห็นหน้าจอแบบนี้เลยนะครับหรือใครบอกว่าอยากจะสมัครเป็นคอร์สวิดีโอรายเดือนเรียนบน YouTube ก็ได้นะครับก็คลิกสมัครใต้วิดีโอเนี้ยนะครับเข้าไปดูรายละเอียดก่อนว่ามีกี่เลเวลนะเลเวลที่แนะนำที่สุดเลยคือเลเวล Beginner เป็นคอร์สเนื้อหาแค่เดือนละ300 บาทนะครับก็ถือว่าไม่แพงถ้าเทียบกับคอร์สที่มีอยู่นะครับน้องๆลองเข้าไปดูนะ ค่อยๆดูแล้วกันนะฮะแล้วก็อันสุดท้ายถ้าใครอยากเรียนเป็นคอร์สออนไลน์แบบสมัครครั้งเดียวเรียนได้ตลอดไปแล้วก็มีไฟล์ PDF ด้วยนะครับก็ทักกันเข้ามามีให้เรียน4รูปแบบสงสัยยังไงเข้าไปอ่านก่อนนะอ่านรายละเอียดคอร์สเรียนได้ที่เว็บไซต์ matholdschool.com นะครับ โอเคนะฮะ อ่ะตอนนี้ ก็เดี๋ยวติดตามกันในข้อที่ 5 ต่อไปอันนี้คือข้อที่ 4 แล้วนะครับเรื่องอสมการจำนวนจริงม.4 นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดแจ้งเตือนนะครับแล้วก็เข้ามาดูกันบ่อยๆนะฮะขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจให้กันมาตลอดแล้วก็จะเป็นกำลังใจให้กันตลอดไป คลิปนี้จบแล้วสวัสดีครับ